สวัสดีครับ ใหม่หมีพยากรณ์ขอรายงานตัว เราอยู่ในช่วงคำทำนายกันนะครับ วันนี้เราจะมาดูกันนะครับผมว่าภาพรวมของทั้ง 12 ราศีประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2567 นั้นจะออกมาเป็นอย่างไร ไปรับชมกันเลยนะครับ ราศีสิงห์นะครับ ภาพรวมประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2567 การงาน การเงิน ความรัก และโชคลาภเป็นอย่างไรนั้นเรามาดูกันเลยนะครับ เริ่มจากการงานก่อนนะ การงานเนี่ยเดือนนี้จะมีคนมาขอความช่วยเหลือคุณเยอะนะ ขอให้คุณได้ช่วยทำนู่นทำนี่บ้าง ทำไปเถอะครับ เพราะมันจะส่งผลให้คุณเนี่ยมีความโดดเด่นนะ คนจะเริ่มเห็นว่าแบบเฮ้ยคนนี้มันพึ่งได้นะ อาจจะมีโอกาสได้แบบโดนโปรโมทหรือใดๆนะ คุณสามารถทำได้หลายอย่าง โชว์ความเป็นเป็ดในตัวคุณนะครับ ก่อนหน้านี้ค่อนข้างยุ่งแล้ว คุณจะค่อนข้างโฟกัสกับอะไรของคุณไปอ่ะ เดือนนี้อาจจะค่อนข้างเบาลง แต่ก็อาจจะเบาไม่ได้นาน เพราะอย่างที่บอกเนาะ จะมีคนมาขอความช่วยเหลือ ทำไปเถอะครับ ไพ่บอกว่ามันจะส่งผลดีต่อคุณแน่นอนนะ สำหรับการงานนะครับ ต่อไปการงานก็มีการเงินกันบ้างเนาะ ชาวราศีสิงห์นะครับ ก่อนหน้านี้คุณอาจจะเครียดหรือกังวลเรื่องการเงินมาสักพักหนึ่งแล้ว อาจจะไม่ได้เป็นเพราะว่าคุณไม่มีนะ แต่ว่าคุณอาจจะวางแผนลงทุนอะไรอยู่หรือเปล่า ซึ่งมันอาจจะค่อนข้างใหญ่หลวง คุณก็เลยเกิดความกังวลว่า เฮ้ย มันจะ work ไหม เป็นเงินก้อนเลยนะ อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเดือนนี้คุณจะเริ่มยังศึกษาอยู่นะ มองหาโอกาสอยู่เนาะ มองหาโอกาสในเรื่องของการลงทุน แต่เดือนนี้ พิเศษนิดนึง คุณอาจจะมีโอกาสได้ไปพบปะผู้หลักผู้ใหญ่นะ หรือว่าคนที่พร้อมจะให้การสนับสนุนคุณ ทั้งในเรื่องของความรู้และในเรื่องของตัวทุนก็ตาม ทำให้โอกาสในการลงทุนของคุณเนี่ยมีสูงขึ้นเรื่อยๆ ปลายเดือนหรือมีนาคมเนี่ยทุกอย่างจะเริ่มชัดเจนขึ้นแล้วในที่สุดนะ มันจะเริ่มชิลขึ้น มันจะเริ่มดีขึ้นเนาะ อะไรที่มันไม่ชัดเจนเครียดตั้งแต่มกราเนี่ย มีนาคมเนี่ยเห็นผลดีแน่นอน เดือนนี้นะ ถ้าคุณอยากจะแบบมีความคิดอยากจะขยับขยายนะ ธุรกิจอะไรเพิ่มเติม หรือว่าอยากทำนู่นทำนี่เพิ่มเติมเพื่อเสริมสร้างความมั่นคงของคุณ เหมาะมากๆเลยครับเดือนนี้ อาจจะวางแผนไปก่อนแล้วลองไปคุยกับผู้หลักผู้ใหญ่ดูนะ และเดือนหน้าค่อยลุยก็ได้นะ ในเรื่องของการใช้จ่ายเนี่ยก็ใช้ได้ปกตินะ อยู่ในเกณฑ์ที่ปานกลาง แต่ก็ไม่ได้หวือหวาอะไรมาก เพราะอาจจะเพิ่งผ่านช่วงเครียดมาใช่ไหม เดือนหน้าเนี่ยไฟเขียวกว่า แต่ว่าถามว่าเดือนนี้โอเคไหม ให้รางวัลตัวเองได้นิดนึงไหม ก็ต้องบอกว่าได้นะครับ ต่อไปก็มาดูในส่วนของความรักกันบ้างนะสำหรับชาวราศีสิงห์นะ ชาวราศีสิงห์นะครับ ท่านใดที่โสดนะ ก่อนหน้านี้อาจจะเก้อเก้อกังกัง ไม่แน่ใจว่าคนนี้จะใช่ไหมนะ เราอาจจะต้องเป็นฝ่ายที่แบบไปจี้เขามานะซะส่วนใหญ่ สำหรับเดือนนี้ความรักอาจจะไม่ค่อยหวือหวาแต่วาเลนไทน์ทั้งทีอ่ะก็น่าเสียดายเนาะแต่มันขึ้นว่าแบบคุณอาจจะอยากโฟกัสกับเพื่อนมากกว่าหรือว่าตอนนี้คนคุยที่คุณสนใจเนี่ยก็คุยกันไปแบบเพื่อนๆก่อนอะไรอย่างนี้เนาะไพ่แนะนำว่าถ้าคุณมีคนคุยอยู่เนาะหรือว่าโสดอยู่เนี่ยให้ไปมูเสริมเรื่องความรักนิดนึงเนาะอาจจะเป็นในเรื่องของการทำบุญบริจาคให้กับวัดหรือว่าอุโบสถหรือโบสถ์อะไรอย่างเงี้ยพวกนี้จะค่อนข้างดีมากๆเลยเสริมวาสนาให้ดึงคนที่วาสนาเนี่ยพอๆกับคุณหรือสูงสูงขึ้นอะไรอย่างเงี้ยทำให้มาเจอกันได้ง่ายขึ้นนะสำหรับคนที่โสดสำหรับคนที่มีคู่แล้วเดือนนี้นะอยู่กันเป็นแบบเพื่อนๆอยู่กันไปแบบสบายๆชิลๆไม่ต้องเครียดนะแล้วก็ท้ายเดือนเนี่ยอาจจะมีโอกาสได้มาเจอคนที่ให้คำแนะนำในเรื่องความรักให้มันผ่านไปได้ด้วยดีหรืออาจจะมีโอกาสได้ไปทำบุญเสริมวาสนากับคนรักอะไรอย่างเงี้ยถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่โอเคครับเดือนนี้สำหรับชาวราศีสิงห์นะแต่ก็อย่าเพิ่งวางใจไปเนาะเพราะว่าณตอนนี้ของชาวราศีสิงห์อ่ะมันมีดาวเสาร์เล็งลัคนาอยู่เพราะฉะนั้นก็ระวังได้ระวังพยายามอย่าเครียดถ้ายิ่งเครียดมันก็จะยิ่งดึงปัญหามาให้ถึงแม้ว่าช่วงเดือนนี้มันโอเคก็ตามแต่ก็อย่าวางใจจนเกินไปก็ทำใจให้ร่มๆนะครับสำหรับชาวราศีสิงห์ การงานการเงินความรักเรามาดูในส่วนของโชคลาภกันบ้างนะครับ ชาวราศีสิงห์ครับก่อนหน้านี้โชคลาภค่อนข้างปังปุริเย่มีความสุขอยู่กันเป็นแบบครอบครัว happy ending เนาะเดือนนี้อาจจะไม่หวือหวามากเท่าเดือนที่แล้วนะอาจจะอยู่นิ่งๆนะเทียบกับเดือนที่แล้วแต่เป็นโอกาสที่เหมาะนะครับในการทำบุญเสริมวาสนากันไปไพ่อะเชียร์ว่าแบบเอ้ยคุณเนี่ยจริงๆอะดวงภาพรวมของชาวราศีสิงห์ปีนี้นะอาจจะมีปัญหาเรื่องสุขภาพที่อาจจะให้ระวังเป็นพิเศษนะทำบุญลงศพเสริมเข้าไปครับแต่อย่าไปทำคนเดียวนะพาคนที่คุณรักพาเพื่อนไปทำนะเพราะว่าถ้าคุณทำคนเดียวเนี่ยลงศพลงนั้นเนี่ยอาจจะเป็นของคุณคนเดียวก็ได้ระวังดีๆนะแต่ว่าการที่ทำบุญลงศพเนี่ยมันจะช่วยในเรื่องของสุขภาพใดๆเนาะแล้วก็วิธีแก้เคล็ดอีกอย่างหนึ่งด้วยนะครับให้เลือดตกยางออกนิดนึงนะแต่ว่าเรากำหนดมันเองอย่างเช่นไปทำฟันขูดหินปูนอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะทำให้ปัญหาสุขภาพที่มันอาจจะเกิดขึ้นเนี่ยเป็นการแก้เคล็ดไปในตัวปลายเดือนเนี่ยคุณอาจจะมีโอกาสได้เดินทางไกลอาจจะไกลนิดนึงเนาะสมมติอยู่กรุงเทพอย่างเงี้ยสุพรรณก็ถือว่าไกลแล้วมันก็เป็นการเดินทางข้ามจังหวัดเนาะไปทำบุญอะไรอย่างเงี้ยไปทำซะนะมันจะส่งผลดีปีนี้นะครับสำหรับชาวราศีสิงห์นะถ้าคุณเดินทางไปทำบุญจะค่อนข้างเสริมดวงชะตาของคุณมากๆนะครับ สุดท้ายนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอะไรสำหรับชาวราศีสิงห์นะครับ ชาวราศีสิงห์นะครับเดือนนี้มันจะมีโอกาสที่วุ่นวายค่อนข้างเยอะเจรจากับใครก็อยากจะให้ระวังดีๆอ่อนน้อมถ่อมตัวเข้าไว้นะแล้วยอมได้ยอมเพราะว่าเดือนนี้มันจะมีคนมาปะทะกับคุณค่อนข้างเยอะเนาะก่อนหน้านี้คุณก็แบบทำเพื่อคนอื่นมาค่อนข้างเยอะและเดือนนี้ก็ได้มาเจอคนอีกนะไม่ต้องห่วงครับพวกเนี้ยมันจะส่งผลมันจะมีคนเห็นคุณอยู่นะคุณอย่าเพิ่งน้อยใจโชคชะตาไปนะปลายทางเนี่ยมีคนเห็นแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงที่ดีรอคนอยู่เดือนนี้คุณอดทนนิดนึงนะครับ สุดท้ายนี้นะครับผมนี่ก็เป็นเพียงแค่คำทำนายเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ถึงแม้ว่าคำทำนายเนี่ยจะออกมาดีแค่ไหน แต่ถ้าคุณไม่ลงมือทำก็จะไม่ประสบความสำเร็จเอานะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับผมก็กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้กับช่องสามเศียร Official กันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ใหม่หมีพยากรณ์ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ